อีกสักครู่หนึ่งจันทาธีรวรรณสูตรเด็ดเพชรบุรีนะต่อกันเลยนะฮะ แล้วก็ค่ายพันธุรัตน์นะฮะ วันนี้ก็ชมชุมทางดาวทองกันเนาะ วันนี้ก็ออกชุมทางดาวทองมา เขียนจดหมายส่งให้ ไปถึงแม่ บอกว่าลูกแย่ แย่จริงๆแล้วครับ ลูกเข้าบางกอกเหมือนโดนตอกตกอับ ขอค่ารถกลับแม่ ครับไม่ขอ อยู่ แรงค่าแรง ก็ต่ำ ตากแดดหน้าดำคล้ำเพราะแดดมันเผา กลับเท้าแม่ ขึ้นบ้านเก่า บางกอกหนวกหู ไม่เหมือนกับอยู่บ้านเราผิดเนื้อหน่อยไม่เป็นไรนะ ของก็แพงค่าแรง ก็ต่ำ ทำงานหน้าดำคล้ำมันแดดแผดเผา อยากกลับคืนบ้านทำงานช่วยแม่เหมือนเก่า หากินบ้านเรา ดีกว่าอดข้าวในเมืองหลวง ขอเงินแม่พอแต่ค่ารถกลับ สงสารเถิดแม่ครับลูกน้ำตา ไหลร่วง กราบเท้าคุณแม่ แต่แน่ ติดบ่วง ลาก่อนเมืองหลวง กลับมาอู่ทองที่บ้านเรา ไม่ได้ร้องนานนะครับนะ เอาเที่ยวเดียวพอนะครับ ช่วงต่อจากนี้ไปเอาเรียงคิวกันเลยนะครับคุณจันทาธีรวรรณนะครับอภัยให้เรียมนะครับเดี๋ยวอาจารย์เป็นคีย์ผู้หญิงหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งศิลปินครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ครับ จันทราธีรวรรณนะครับกับการเพลงเพลงนี้ครับอภัยให้เรียมครับ
นักร้อง